ใส่ไว้นี่นะระวัง เออมึงไปเลย
โอ้โหมือสั่น
มือลั่นใช่ไหม
เดี๋ยวหาว่า
เอาเดี๋ยวมังล่างมา เออมึงไปเลย เออมึงไป หมดรถเดี๋ยวตาม หมดไหม อย่ามาคืนนะเดี๋ยวปักที่กัน ได้อยู่ มานี่เรามาฝั่งนี้เราฝั่งนี้เรารถด้วยเรือ ลงมาเรือ วิ่งทวนวิ่งทวนวิ่งทวนฝั่งนู้นเราฝั่งนู้นเรา <laughs> วิ่งมาเลย เกียดใหญ่เหรอ เออถูน่า แกใจเย็นโลไอ้หลงที่หลงที่ โลตักตรงนั่งเดียวมึงชูไว้ข้างๆเรือคนนะ โอ้ย เดี๋ยวอย่าเก็บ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 เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ให้มันมุนไปก่อน
ไอ้มันไอ้มุนไปก่อนมุนไปก่อนเลย
ใครก็ได้ใครได้ได้ไปนะมันอยู่ที่จับฉลากโอ้
เออ
เดี๋ยวจับฉลากไม่ได้ไม่เพิ่งหัดกินกับกูดิ
เดี๋ยวประตูไหนอ่ะ น่าว่ามัน อ่านมันเลยเลย เออเล่นแบบก่อนเล่นแบบก่อนแบบนี้ หามันเหนื่อยแป๊บเดียวนี่
ให้มันได้นี่คือ
หามันเหนื่อยเราเหนื่อย <laughs> คนนัดไม่เหนื่อย
ในวันนี้ก็ไปนี่แหละ
แต่นี่ใช่ไหมไปประมาณ5-6 โลนี่แหละ มันตื้ออยู่วันนั้นเนี่ย ยังไม่ขึ้นนะครับยังไม่ขึ้น มี วาซาบิอันต้องไปซื้อเดี๋ยววะ
เอาขึ้นมาก่อนอย่าเพิ่งเลย
เอาละ อ๋อมี แข่งโคเลยรี่เลย โอ้ยอย่างออกยังไม่ยอมนะครับ
ไปกินแบบใช้ไว้กัน
<laughs> ทีมเด็ดใกล้ ทรมานเลยอันเนี้ย ไวขึ้นนั่นไม่ดูอะ
แต่นั่นเล่นผมยอม
<laughs> นี่ว่าอีกกิน ถ้าลงที่เราห้าเลยทีนี้ มันบ่ น่าจะใจ รอไปรอ
ยังไกลยังไกล
ไกลเยอะ เห็นตัวเร็ว
เดี๋ยวมันไปรักทุกคนละ
มันวะ
มัน
เอาเล็กกว่าเดิมใช่ปะ
ยังเห็นที่ไหม
มีนมัน ว่ายอยู่ โอ้อะไร เอาขึ้นมา โอ้เล็กกว่าเดิม
นาทีแรกผมซื้อตัวนี้มาแล้ว
โอ้ย เฮ้ย ยกขึ้นมายกขึ้นมา อย่าเที่ยวเดี๋ยวให้มันหัวลอยปุ๊บจักท่วมเลย แล้วก็ข้าวไว้ที่หัวเรือนะ เดี๋ยวมันไม่ยอม
ร้อยสัก40 เมตรร้อย
เดี๋ยว มันยังลึก
ไม่ทันได้เล่นเบี้ยตัวนี้
มันไม่ลั่นนะ โอ้ย โอ้ โอเค
เรื่องไม่ออกที่
เนี่ยมันออกที่ มายกขึ้นเลย ยกขึ้นเรื่อยๆยกขึ้นเรื่อยๆลงพูนยกดูลงพูนยกดูยกขึ้นยกขึ้นปันเก็บได้
มันอยู่ตัววะ
อยู่ตัวนี้โยนโรนอยู่ เดี๋ยว อีกรอบอมไล่รอบพุทธวะ งัดได้มางัดได้มา วับ ปล่อยเรือปล่อยเรือเปิดหน้ารถ เอา ดีครับผม ลองเทอีกแล้วตัวนี้
เดียวบอก
ทูน่านะครับทูน่า
โอ้นึกว่าตู้แล้ว ไปวะไปตู้มา จ้าเด้อ
ย้อนเข้ามา ทูน่า ช่วยยัยด้วย เฮ้ยทูน่าไม่ช้อนนะ
โดน
ช้อนเนอะ
เฮ้ยสิดวน เดี๋ยว
อินซียัยเอาไว้ได้ปลดอาถรรพ์อินซี เอาไว้ได้ปลดอาถรรพ์อินซี
สี่ได้แล้ว
ปลดอาถรรพ์อินซีไม่มีสลิงด้วยพี่
เออไหวแล้วได้ก่อน
แต่ไม่ใจเบ็ดทิกเวม เอาเกี่ยวได้แล้ว
มานี่
ตัวที่จะโดดขึ้นพุ่งทักทีเปล่า
หน้าหวาย โอ้โหไปนู่นเลย
มันก็มีฝูงอินทรีตามอยู่กันนะ พีเอ็มเอาให้ได้ปลดอาถรรพ์ให้ได้พีเอ็ม
ปิดข้างด้วยไหม
แต่ขันพ่อมมัน ขี้กินอินทรีพีเอ็มเลยไม่ปื้อ ต้องเกี่ยวได้อยู่แล้วตัวเนี้ย ว้าวสุดยอด
ไปนะล็อก
เฮ้ยเปิดบัตรตัวไหนเปิดบัตรตัวไหนเปิดบัตรด้วย ไอ้
ครับ
อินทรีเย้ยปลดหลังอาถรรพ์ครับ พีเอ็มได้กินอินทรีแล้ว เอ้ย ขาเยื่อ200นะ ขาขันด้วย ขาขันกับขาเยื่อ200
แล้วก็ใต้ลุกลุกนี้สักลุก นึกว่าทูน่าแล้วเดือนเลย
ผมบอกดูหน้าเหมือนผมบอกช้อนนู่นดิเลย
ตัวแถวนี้เดี๋ยวโดดอย่างเดียว
เต่าเพี้ยรถเลย
เอาเปลี่ยนแค่นี้ต้นพออะไรตัวเดียวพอให้น้องดิให้ไอ้ใกล้ดิ
8 โล
แต่ความจริงตัวนี้จะเป็นของโอ๊ตแล้วเนี้ย แหมได้กินอินทรีย์แล้วหมูได้เลยทีนี้นะ ตัวไหนอะดูหน้าเหรอที่ไม่ติดนะ
หมดเลยไหม
เตะมาเลย
ตัวเดียวนี่
<laughs>
ผมไม่เก็ตรถนั่นเลย หน้ามืดเลยวันนี้
โอ้โดนระบาดลาดได้กว่า
ยืนเรือขาสั่น
อ๋อ ใส่เดียวกันนะผมหมายนะเย่ว่ามึงกับกองหน้าที่อยู่นี่เดี๋ยวมาขึ้นเนี่ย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  ใหญ่หน่อยนะใหญ่หน่อย บังคับมาวันนี้บังคับมาค่อยวิ่งค่อยวิ่ง
อ้อมไป จะหมดแล้วเนี่ย
มานี่มาเดี๋ยวมานี่มาเดี๋ยวให้ลอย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 มันตักไง
ตะขอดีกว่ามั้ง
เอาเนี่ยสวิงดีกว่าผมว่า เนื้อมันไม่ช้ำ ยัง
นั่นได้แล้ว
โอเค
ใส่เดียวกันเลย
ใส่เดียวนะ ระวังระวังนะระวังบัตรนะระวังบัตรระวังบัตร
เลยโชย
ดำปีเลย ดำมับเลยออบเลย
เข้าใจเลยมือนาทีเป็นลม
ที่เป็นลมเยอะไหม
โอ้โหมือลั่น
มือลั่นเยอะ เอาเดี๋ยวมังล่างมาเดี๋ยวมังล่างมา ไม่ใส่ลงใส่รูปไปก็ว่าไป โอ้ นิดนิ้วเลย